พี่เอกคะพี่เอกคะ ลาเล่าก่อนสิอ่ะเล่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่าได้ไหมป๊อปจะไปล้างหน้าน้ำก่อน
อ่ะเล่ามาเลยเล่ามาเลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ
เร็วๆอ่ะจริงๆเนี่ย
ว่าจะไม่เล่าเลยอุตส่าห์แอบแอบแอบเล่าเอาจริงอ่ะ
อ่ะจริง
อ่ะจริงเล่าจับเดี๋ยวกันเมาส์ก่อน <coughs> ตั้งสติก่อน หล่อนพลาดมากป๊อปหล่อนไม่ไปเทคกับเจ๊ หล่อนพลาดมากกลางวันหล่อนอาจจะเป็นดาวนะป๊อปผู้คนอาจจะว่าว่าชุดหล่อนแต่ว่ากลางคืนเจ๊ค่ะกลางคืนเหมือนฝันกลางวันเหมือนผีเอใสเดินเข้าเทคปุ๊บตายทุกสายตามองจ้องมองฉันใหญ่เลยนะฉันเดินเข้าเทคคน เป็นครั้งแรกที่พี่ไปดิสโก้เทคคนเดียวที่บาร์เซโลนาน้องป๊อปไม่ยอมไปไงธรรมดาพี่จะไปกับก๊อฟเชียบอะไรเงี้ยเออกับพวกลูกสาวอะไรเงี้ย ป๊อปไม่ยอมไปป๊อปเป็นสาวกลางวันทับปากแดงไม่ได้ละเอใส่ต้องเช็ค rate ไปเทคปุ๊บเดินเข้าไปในเทคปุ๊บอุ้ยตายแล้วผู้ชายบอกว่าตรงนั้นตรงนี้อุ้ยตายผู้ชายสเปนมันมันหล่อจังเลยผู้ชายสเปนน่ารักนะอืมอ่ะ ไม่ เข้าเรื่องกันเลยเข้าเรื่องกันเลย เจ๊จิกออกมาจากเทคใช่ไหมโอ้โหพากูขับรถอ้อมปีอ้อมปียธิดาสกุลไทยอ้อมเหลือเกินอ้อมอะไรกันนักกันหนาอ้อมอ้อมกินลมชมเมืองกินลมชมวิวอีดอกเย็ดกูบนรถอีสัตว์กูจะลากมาโรงแรมไม่ยอมมากูโดนกูต้มตุ๋นหรือเปล่าวะไม่จริงกูไม่ได้ต้มเลยอีดอกชวนผู้ชาย ชวนผู้ชายมาโรงแรมทำไมผู้ชายไม่ยอมมาแปลกใจ ไปจอดรถไปเย็ดกับอีชันโอ้โหผู้ชายอีดอกตอนจูบเนี่ยจูบจูบละมุนมากเช็คกลิ่นปากคือเช็คกลิ่นปากในเทคแล้วผู้ชายปากเหม็นไหมโอเคผู้ชายปากไม่เหม็นอ่ะผู้ชายโอเค famous เลี้ยงดงเลี้ยงดื่มมีความเป็นสุภาพบุรุษ gentleman โอเคเหมาะสำหรับการทอดกฐินสำหรับผู้หญิงไทยอย่างเรา เสร็จปุ๊บไปจอดรถหน้าหาด หน้าริมชายหาดกูก็อีดอกตำรวจมันจะมากระเด้ากูหรือเปล่าว่าเดี๋ยวยศรถขยโยกขยโยกขยโยกอะไรมาปุ๊บ โอ้โหอีดอกควักควยออกมาอยากรู้ใช่ไหมควักควยออกมาเหมือนสากอีดอกควยใหญ่เลยขนาดนั้นแล้วควยเอียงเงี้ยควยควยควักควยไม่ไม่ใช่ควยตรงแล้วงอนนะควยเอียงเงี้ยอีดอกกูมานั่งคิดอยู่ควยเอียงจะเข้าหี่กูได้ป่าวะอะไรเงี้ยมันนั่งนึกอีดอกมันนั่งนึกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอีดอกมันจะเข้าหี่กูควยใหญ่มากแล้วกดหัวกู blow job อืม please blow job กดหัวกูลงอีห่ากูก็จับจับหนังก็นะเช็คเช็คเช็คช่วงเช็คหนังนะก็ลูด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 ลงเช็คเช็คอีดอกมันยังยางป่าวะดมดมหูควยเหม็นสาบมากอีดอกกูนี่โอ้ยจะให้กู blow job บ๊อบโบ blow job หีแล้วอีดอกมานั่งนึกอยู่อีดอก blow job หีแล้วทำไงวะก็เอาใช้เสื้อมันเช็ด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 ก็ไม่ออกอีดอกทำยังไงไม่มีเครื่องช่วยไม่มีตัวช่วยทำไงอีดอกอะกั้นใจก็แล้วกันเอาไปปิดจมูกแล้ว blow job มันหล่ออีดอกแล้วทันในนั้นผู้ชายก็กินหีแล้วนะผู้ชายก็เอ็นบอกว่าเป็นเรื่องเวลาปรับบอกเอ็นป๊บเลือดปั๊บปั๊บปั๊บบอกโอ้โหผู้ชายเป็นมืออาชีพมาก กินหีเจ๊ว่ารัวแบบไม่นับหีตุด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 เลียบอกว่าอุ้ยสุดฤทธิ์สุดลังคราวเนี้ย ตอนผู้ชายควยเอียงอะใส่ถุงยางใส่ยากใส่เย็นอีดอกง้างใส่เพราะควยใหญ่มากง้างใส่ปุ๊บโอ้โหดอก เค วาย ประมาณซองหนึ่งอะบีบจกเข้าหีจกจกจกสามนิ้วจกจกจกมันซองหนึ่งโอ้โหตอนแทงเข้าหีผู้ชายไม่ได้แทงปลึ๊ดเข้าไปนะมีแทงแบบสไลด์แซง ไซไซโค้งอะแทงแบบว่าเอียงปลึ๊ดเหมือนผู้ชายเซียนมากเย็ดแบบโอ้โหเย็ดแบบระหึ่มระหือแบบว่าควงสะบัดผมหัวกูโขกใส่พวงมาลงมาลัยหัวโขกใส่แต่ปิ้นสุดฤทธิ์กูก็ตกใจอีดอกจะเงอะอยู่หน้ากระจกเอ๊ะใครใครจะมาดูก็บอกว่าหัวโขกใส่แต่บอกว่าปิ้นว่ะโอ้ยเป็นอะไรที่แบบ famous มากถามว่าเย็ดนานไหมแป๊บเดียวเพราะว่าฉันรีบบอกผู้ชายให้แบบรีบๆเสร็จเพราะเจก็แวงไงเดี๋ยวตำรวจมาฉาย follow เดี๋ยวกูจะแจ็คพอตแตกก็คือว่ามันเป็นครั้งแรกสำหรับประสบการณ์ ที่บาร์เซโลนาแบบเย็ดในรถหน้าหาดเป็นอะไรที่แบบดูน่าตื่นเต้นอ่ะ เสร็จปุ๊บพอผู้ชายเย็ดเสร็จนะฉันก็อุตส่าห์บีบนวดผู้ชายฉันกลัวผู้ชายเทฉันหน้าหาดอีนี่แท็กซี่ก็ไม่มีดึกดึกอีดอกกูกลัวผู้ชายเทแอปทำเป็นบีบเป็นนวดอุ้ยหลอกล่อให้ผู้ชายมาส่งถึงหน้าโรงแรมแล้วก็ขึ้นมาก็คือมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าประสบการณ์ผู้ชายควยเอียงเป็นยังไงคือแบบที่แบบสไลด์ไซด์โค้งไซด์โค้งเอียงปุ๊บปุ๊บดันปุ๊บเขาแบบว่าโอ้โหมืออาชีพมากอีดอกตากวัวสดออกเบ้าสัมหีท่านั้นท่านี้โอ้โหที่สุด famous อืมจับผิดอีกกำลังจะคว้าคว้าควยไปจับสิใส่เกียร์นะอีดอกจับสิก็อ่ะอีดอกไม่ใช่ควยอ่ะควยอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแบบเออตลกตัวเองเออก็มาเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ป๊อปไปกับเจ๊พรุ่งนี้โอเคไหมป๊อป
รู้เรื่อง
พรุ่งนี้ไปเทคกันแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาเล่าประสบการณ์ว่าน้องป๊อปได้ผู้ชายเป็นยังไงได้ผู้ชายหรือเปล่าผู้ชายหล่อไหมอะไรไงเดี๋ยวจะมาเล่าแต่น้องป๊อปจะอนุญาตให้เล่าไหมคะ
สวดมนต์ค่ะอยู่ห้องค่ะ
อ่าน้องป๊อปสวดมนต์ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผู้เอ๋ใส่ได้ผู้ชายอีกจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ